ตายแล้ว
แต่ว่าท่าน ถูกกฎหมายไง
กูอาจเกิดมากูเห็นพระตีกับพระก็งานนี้แหละวะ
สมมติว่า หลวงพี่น้ำฝนถูกกระทำแบบนี้บ้างล่ะ
อ้าว แสดงว่าหลวงพี่น้ำฝนนี่
เอาถามย้อน
โดนโจทย์นะเนี่ย
เอาถ้าท่านถูกทำแบบนี้บ้างล่ะคือโอเคถ้าจะว่าผิดก็ให้ไปว่ากันตามกระบวนการให้ศาลตัดสินการที่จะไปใช้วิธีการแบบนี้เพื่อให้พระท่านสึกออกไปจากพระเหลืองเนี่ยนะมันถูกต้องไหมอ่ะ มันถูกต้องไหม ถามหลวงพี่น้ำฝนหน่อย
ส่วนตัวเคไว้ก่อนนะฟังก่อนอย่าเพิ่งเคฟังก่อนสิเปิดพื้นที่ให้การอธิบายกันให้มันชัดบางทีมันก็มีเหตุและผลนะมันเราก็ต้องกลับมานั่งคิดนะ FC ทั้งหลายบางทีอาจจะลัดขั้นตอนบ้างบางทีไม่ได้หมายความว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะสังคมประณามไปสังคมพิพากษาไปแต่ว่าบางทีอ่ะมันต้องให้ความเป็นธรรมอีกฝ่ายหนึ่งด้วยฟังก่อนส่วนจะได้หรือไม่ได้ว่ากันอีกทีนึงส่วนตัวเคนี่ส่งให้ผมแล้วกันเดี๋ยวผมรับเอา เมื่อเทียบไปก็เป็นกฎหมายปกครองเหมือนกัน
นั่นแหละ ก็ประมาณอย่างนี้เราก็ต้องฟัง ใช่มันก็ต้องฟังด้วยเหตุและผลไม่ใช่ว่า
แล้วทำไม ผมงงว่าถ้าอย่างเงี้ยคือประเด็นคือตอนเนี้ยทำไมเขาถึงมีการโพสต์ประกาศหรือตามหาหรือตามล่าหรือแบบเขาอยากส่งให้ทางพระครูปลัดเนี่ยท่านได้ทราบว่ามีหนังสือแบบนี้ถึงท่านแล้วนะเพราะว่าท่านเล่ร่อนไงท่านรู้ไงหนังสืออ่ะ
ต้อง รู้ ก็เป็นการสร้างวัด ไม่เล่ร่อนครับพระไม่ได้เล่ร่อนคือท่านก็มีวัดในการจำวัดอยู่แต่เพียงแต่ว่าไอ้สังกัดที่ตามเอกสารเนี่ยท่านไม่ได้ไปหรืออาจจะไปบ้างเนี่ย แล้วไปใช้วิธีการตามที่ตัวเองเข้าใจอ่ะคือก็อยากจะบอกให้ท่านได้ประเทืองปัญญาว่ามติพูดอีกครั้งมติ21ปี38เนี่ย มันไม่ได้เป็นไปตามที่ท่านว่านะว่าพระที่มันมีสังกัดเป็นพระเถื่อนเนี่ยไม่ได้เขียนอย่างนั้นเลยนะไม่มีนะ
รอ
อ่านให้ละเอียดนะครับแต่ผมไม่บอกหรอกว่าวัดไหนให้ไปอ่านเอง แล้วก็ถามไปอีกข้อหนึ่งว่าคุณไปทำอย่างนั้นน่ะนะพระหลวงพี่ท่านไปทำแบบนั้นน่ะมหาเถรสมาคมท่านสั่งให้ทำเหรอหรือไปตัดสินใจเอง ด้วยความอคติส่วนตัวหรือเปล่า
แล้วเถระสมาคมนี่อยู่ไหนตั้งอยู่ไหนพี่
อคติส่วนตัว คือมหาเถรสมาคมเนี่ยเป็นคณะกรรมการมีสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงเป็นประธาน นะเขาก็จะมีการประชุมเช่นมีการตั้งวัดเนี่ยก็จะมีการประชุมเดือนหนึ่งก็อาจจะครั้งสองครั้งเนี้ยมีการประชุมมีเรื่องราวอะไร
ผมไม่ได้เป็นทนายฝ่ายตรงข้ามอะไรผมให้ความเป็นธรรมทุกคนผมฟังได้หมดแหละแต่จะฟังได้หรือไม่ได้อะถ้าสงสัยผมก็ถามอย่ามาด่าผมนะ
เป็นคณะก็หมายความว่า คืองี้เราคุย
ผมก็ฟังให้ความเป็นธรรมเหมือนกันผมก็ไม่รู้กฎหมายบางทีผมก็ไม่รู้กฎหมายพระแต่ผมเชื่อว่าสิ่งที่ผมถามเนี่ยประชาชนก็สงสัยเหมือนผมนี่แหละ ถูกไหมล่ะ
คือเงี้ยเอาเงี้ยถ้าสมมติว่า หลวงพี่น้ำฝนถูกกระทำแบบนี้บ้างล่ะ
อ้าว แสดงว่าหลวงพี่น้ำฝนนี่
เอาถามย้อน
โดนโจทย์นะเนี่ย
เอาถ้าท่านถูกทำแบบนี้บ้างล่ะคือโอเคถ้าจะว่าผิดก็ให้ไปว่ากันตามกระบวนการให้ศาลตัดสินการที่จะไปใช้วิธีการแบบเนี้ยเพื่อให้พระท่านสึกออกไปจากพระเหลืองเนี่ยนะมันถูกต้องไหมอ่ะ มันถูกต้องไหมถามหลวงพี่น้ำฝนหน่อยที่ไปทำกัน
อันนี้
ที่ไปทำ
ไม่รู้
ก็ถามเนี่ยถามในฐานะที่เป็นประชาชนคนนึงเนี่ย
เอาแชร์ไปให้หลวงพี่น้ำฝนดูแล้วกันนะว่าหลวงพี่น้ำฝนดูกันอยู่หรือเปล่าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วทำไมถ้าอย่างนั้นอ่ะทำไมไม่ออกมาแสดงตัวหรือว่าเอ้ยไปร้องเรียนทำหนังสือไปร้องเถรสมาคมว่าไอ้คำสั่งของท่านไม่ถูกอย่างเงี้ย
คือทำอยู่แล้วทำอยู่แล้วแต่ถามว่าจะให้ทำภายในวันนี้เหรอเพิ่งมีข่าวเมื่อวานว่าวัดสามชุกเนี่ยถอดออกจากสังกัดแล้วอยู่ๆจะให้ไป
มันเร่งด่วนนะมันทำทันนะคำร้องคำอุทธรณ์แป๊บเดียวเลยนะ
คืออย่างนี้ มันมีคดีความอยู่อ้าวมันมีในเรื่องพวกนี้มันก็ต้องให้เวลาไม่ใช่อยู่ๆไปถอดปั๊บวันนี้ก็จะจับสึกท่านเลยเนี่ยอันนี้มันเป็นการใช้กระบวนการ
คือตอนนี้เราทำไมไม่ลงไม่ทำเลยเพราะว่ามันเหมือนประชาชนน่ะเขามองว่าเขาเจอเขาชี้เป้ากันแน่นอนตอนนี้เหมือนไม่ออกจากบ้านเลยเนี่ย
ทาง เอางี้ ที่ผมไม่ทำเลยเพราะว่าแม้ไม่ได้สังกัดเนี่ยข้อที่หนึ่งนะแม้ท่านไม่ได้สังกัดวัดเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นพระเถื่อน เพราะฉะนั้นมัน คือการที่ไม่สังกัดเนี่ยคุณไปชี้ว่าเป็นพระเถื่อนจะจับสึกเนี่ยผมก็บอกแล้วไงว่ามติ21ปี38เนี่ย การที่พระไม่มีสังกัดแต่ท่านบวชถูกต้องเป็นพระครูนะพระครูประหลัดนี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะตำแหน่งพระครูประหลัดเนี่ยใครแต่งตั้งเนี่ยไปดูสิครับ พระครูประหลัดใครแต่งตั้งอะครับ
หรอ
ไม่ใช่แต่งเองนะไม่ใช่เขียนขึ้นมาเองนะครับพระครูประหลัดเนี่ย
ต้องมีเจ้าคณะเจ้าสมเด็จเจ้าอะไรสักคนหนึ่งนี่แหละแต่งตั้งมาเป็นผู้ช่วยเป็นคนทำงานเขาบอก
ไม่ใช่เขียน ก็ต้องไปดูครับว่าใครแต่งตั้งผมไม่อยากก้าวล่วงนะครับ ถามว่าพระครูประหลัดเนี่ยอยู่ๆมา
ทีเนี้ยถ้าสมมติว่ามีการขับไล่กันให้พ้นสังกัดแบบเนี้ยอ้าวมึงไล่สมมตินะไล่กูออกไปก็เฉยดิสบายสิกูก็เล่ร่อนวัดอารามกันอยู่กันแบบเนี้ยเต็มบ้านเต็มเมืองไม่ต้องไปอยู่วัดเดิมไม่ต้องมีบ้านไปเล่ร่อนอย่างเงี้ยจะอยู่กันยังไงอ่ะ
คือเล่ร่อนแบบนั้นไม่ได้ก็ถึงบอกไงว่ามันมีอีกวรรคนึง
วัดอะไร
มันมีอีกวรรคนึงเอาในมติ21ไงมันมีเขียนไปอีกต่อไปอีกไม่อ่านในครบอ่ะ
บอกว่า
ก็ถึงบอกนี่ว่า เอาไม่บอกให้ไปดูเองถามก็ถึงถามอยู่นี่ไงว่า
เอาบอกก่อนสิผมก็ไม่รู้เอาพูดเลย
ใช่ ก็ถึงบอกนี่ไงไม่พูดหรอกก็ถึงบอกว่าคณะที่ไปทำอ่ะอ่านมติมหาเถรสมาคม21 ปี
อ๋ออยากให้คณะนั้นอ่านก่อนว่ามันมีวรรคสองอยู่อ่านให้ครบ
อ่านไม่ครบนะคุณจะไปตีความว่าแค่พระไม่มีสังกัดว่าเป็นพระเถื่อนจะไปจับสึกท่านเนี่ยก็ถึงบอกไงว่าทะเลอะทะล่าเข้าไปก็ถึงบอกอยู่นี่ไงว่าพระท่านป้องกันตัวได้นะครับ อย่าทะลึ่งนะ
ป้องกัน
เพราะว่าท่าน
ตายแล้ว
ถูกกฎหมายไง
กูอาจเกิดมากูเห็นพระตีกับพระก็งานนี้เหรอวะ
ถึงเวลามันต้อง
กูจะได้เห็นกูพระตีกับพระงานนี้เหรอวะ
มัน ก็คือถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับคนไหนที่ถูกมนุษย์เนี่ยถือพระก็ถือว่าเป็นมนุษย์รักตัวกลัวตายเมื่อมีภัยอันใกล้จะถึงย่อมมีสิทธิป้องกันตัวโดยชอบด้วยกฎหมายก็บอกกันทะลึ่งเข้าไปมั่วซั่วนะระวังนะ บอกไว้อย่างนี้แหละ อย่าคิดว่า
รอ
มีพวกมีพ้อง มีคนมีสื่อเข้าข้างเนี่ยอย่าทะลึ่งอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะครับว่าทะลึ่งเนี่ยพูดให้ฟังโดยทั่วๆไปอย่าไปทะลึ่งกับพระ
โอ้
เอาบอกชัดๆเลย บอกชัดๆให้เต็มหูนะครับ
ว้าว โอ้ โอ้รอบนี้นี่
คือถ้าเห็นว่าพระทำผิด
โอ้
คุณไปแจ้งความคุณไปร้องเรียนไปตั้งอธิกรณ์สอบ ว่าไปตามกระบวนการอย่ามาใช้วิธีการที่มันแบบนี้มันไม่สง่างาม
อ่ะ เออ
สง่างาม รับไม่ได้ผมก็รับไม่ได้คนเดียว
เออ
ผมเนี่ยมอบกายถวายชีวิตปกป้องพระสงฆ์
อุ้ยยะ
เต็มที่
โอ้เต็มที่เหมือนกันโอ้ยยะ
ท่านบอกได้เลยทะเลทลามาก็
แล้วพี่ธรรมราชได้เจอตัวพระอาจารย์ธีระยังอ่ะเคยเจอกันไหม
คือมีคนดูแลอยู่ ตอนนี้มีคนดูแลอยู่
แต่ว่าพี่ไม่เคยเจอ
เคยเจอครับ
เคยเจอไวๆนี่ไหมเร็วๆเนี่ยวันสองวันนี่ไหม
อ๋อไม่คุยกันทางโทรศัพท์
โอ้
คือพระเนี่ยกว่าจะบวชได้นะกว่าจะได้เป็นพระครูเนี่ยไปดูเลยว่าพระครูเนี่ยแต่งตั้งโดยใคร
มันต้องมี
แล้วอยู่ๆจะไปอ้าง
คนเจ้าอาวาสที่มีตำแหน่งแหละ
อยู่ๆจะไปใช้แค่เหตุถอนออกจากสังกัดแล้วบอกว่าคนพระไม่มีสังกัดเป็นพระเถื่อนเนี่ย คุณอ่านดีหรือยังมติมหาเถรสมาคม21เดี๋ยวก็จะโดน
เออ
ไปพูดว่ากล่าวหาว่าพระรูปนั้นเป็นพระเถื่อนเนี่ย เดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวก็หมายศาลก็ไปอ่ะ เดี๋ยวหมายศาลก็ถึง
อืม อืม
ก็ถอดเก็บหลักฐานแล้วอ่ะ
เอาเก็บหลักฐานแล้วแสดงว่าจะฟ้องเหรอ
ฟ้องครับ
เอาฟ้องอีก
ฟ้องครับ
พระฟ้องพระเหรอพี่
พระเถื่อนยังไงอะไรคือพระเถื่อนผมถามหน่อย
เออ
อะไรคือพระเถื่อน
พระเถื่อนคำว่าเถื่อนแปลว่าไม่ได้รับรองโดยกฎหมายนะถ้าผมตีความนะแต่จะใช่หรือไม่ใช่ผมไม่รู้นะ
คือพระที่ไม่มีสังกัดเนี่ยท่านมีใบสุทธิไหม
เออ
ก็ใบสุทธิก็ยังอยู่แต่เพียงยัง
ความมียังเหลืออยู่อ้าว
ไม่มีสังกัดมันเป็นเรื่องของทางปกครองก็เดี๋ยวเขาท่านก็สังกัดใหม่ทำไมแค่ไม่สังกัดวันเดียวเนี่ยอีกวันหนึ่งจะตามหาตัวเพื่อจับสึก
เออ
มันสง่างามแล้วเหรอ
เออ
มันสง่างามแล้วเหรอที่คุณใช้วิธีการแบบเนี้ย
เออ
มันถูกต้องแล้วไหมล่ะทำไมต้องทำถึงขนาดนั้น เป็นพระ
เออ
อีกฝ่ายเป็นพระยังเป็นพระอยู่ไหม
อืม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 
ยังเป็นคนอยู่ไหมถามงี้ก่อน
เออเอากดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะกดติดตามช่องให้ด้วย
ถ้า ว่าพระครูประหลัดธีระทำผิดไปแจ้งความเลยถ้าท่านผิดท่านก็ติดคุกก็สึกไป
เขาก็มองว่าบางทีไอ้เรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องการผิดไอ้กฎของพระไม่ใช่กฎของโยมไง
ของพระก็ตั้งอธิกรณ์ครับตั้งอธิกรณ์
มาตั้งอธิกรณ์
สอบ ถูก อันนี้อธิกรณ์ตั้งหรือยังไปกดดันเจ้าอาวาสหรือเปล่าให้ถอดออกจากสังกัดแล้วบอกว่าเป็นพระเถื่อน พระเถื่อนตรงไหนอ่านให้ดีๆพูดอีกครั้งหนึ่งอ่านมติมหาเถรสมาคม21ให้ดีจะอ้างว่าแค่ไม่มีสังกัดเป็นพระเถื่อนทะลึ่งเข้ามาจับสึกเนี่ยก็บอกอีกครั้งหนึ่งว่าระวังนะ
เออ
ระวังแล้วกัน <laughs> บอกแค่นี้แหละบอกแค่นี้แหละ
ฮะ
จะมาอ้างเหตุว่าปฏิบัติหน้าที่โดยชอบโดยกฎหมายเนี่ยอ้างขึ้นไหม
เฮ้ย อย่าให้มีพระตีพระนะผมก็ไม่เอานะพระตีพระไม่ไหวนะไอใส่จีวรแล้วก็ใส่สบงแล้วทรงพลังไม่ไหวนะพี่นะ
ผมว่างี้นะผมว่ากลับไปหน้าทองอยู่วัดดีกว่า
ฮะ
กลับไปหน้าทองอยู่วัด
เหรอ
ที่ ปฏิบัติดีกว่าอย่ามาใช้วิธีการ
อ๋อ
ไม่ถูกต้องนะครับมันไม่ถูกต้องคือถ้าผิดเนี่ยไม่มีปัญหาว่ามาเลยส่งหมายศาลมาเลยหรือไปร้องเรียนไป
เออพระครูประหลัดธีระสงสัยอยู่เหมือนกันหนึ่งหน้าทองสองเจิมกระเป๋าสามเงินบริจาคนะผมก็แก้อยู่นะว่าหลวงพี่ท่านนั้นน่ะก็เอาเงินบริจาค
ว่า อืม
มาทำไอ้อะไรมาทำอะไรนะมาทำโรงพยาบาล นะฮะมีรถมีลา50 คันรถหรูผมก็เลยถามว่าส่วนพระอาจารย์ก็มีนะคันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออพระอาจารย์ก็บอกว่าถ้าผมต้องสึกนะ หลวงพี่นั้นก็ต้องสึกเหมือนกันวินวินเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม ก็ทัดศึกทั้งคู่ไปเลย
เออ ต้องสึกทั้งคู่
ใช่เอาถ้าผิดก็ให้ตั้งอธิกรณ์สอบทั้งคู่ไปเลย โปร่งใส
อืม
ตั้งอธิกรณ์ว่ากันไปเลยตามพระธรรมวินัยเลยอะ ว่าระหว่างปี
แล้วจะมีการร้องแล้วเอาถามก่อนจะมีการร้องให้สอบหลวงพี่ท่านนั้นไหมอ่ะ
คือผมมองว่าในการสร้างถาวรวัตถุหรือวัตถุมงคลอะไรเนี่ยถ้าเป็นไป
จะร้องเขาไหมจะร้องเขาไหมจะร้องเขาไหม
คือไม่ร้องหรอกแต่ว่าถ้าไหนๆจะตรวจสอบคนอื่นแล้วตรวจสอบตัวเองเลย
เออ
ตรวจสอบตัวเองแล้วเอาให้ตั้งอธิกรณ์สอบตัวเองเลยว่าผิดหรือถูก แฟร์
เออ
ถ้าคิดจะไปตรวจสอบคนอื่นตั้งอธิกรณ์สอบตัวเองเลยว่าที่ทำมาตั้งแต่บวชมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยอะไรทำผิดทำถูกจะได้ให้ประชาชนก็รู้เนี่ยแฟร์เลยก่อนที่จะไปตรวจสอบคนอื่นน่ะ
อืม อืม
เอาอย่างนี้เลยถ้านักเลงจริงอะนักเลงจริงตรวจสอบตัวเองเลย
อืม อืมอืมอันนี้นะผมพูดความเป็นธรรมนะไม่ใช่ว่าพี่ธรรมราชพูดมาไม่มีเหตุผลนะมันก็มีเหตุผลอยู่แต่ว่าถามว่าผมส่วนตัวผมก็ไม่รู้ว่ากฎของพระเป็นยังไงแต่ถามว่าเจ้าอาวาสมีคำสั่งปั๊บอันเดียวผมไม่ได้ดูกฎหมายของพระเพราะผมไม่ได้แม่นกฎหมายพระแต่การตั้งอธิกรณ์ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบอันนี้ก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันว่าอาจจะต้องแบบนี้ไหมการที่สมมุติว่าเจ้าอาวาสเนี่ยขับไล่พระลูกวัดสมมุตินะคนเดียวโดยลำพังเนี่ยมันก็ฟังแปลกๆเพราะว่ามันไม่ความเป็นธรรมกับพระลูกวัดถูกไหม
โปร่งใส ถูกครับ
มันจะต้องมีหลายฝักหลายฝ่ายอาจจะมีเรื่องของอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ก็น่าฟังเหมือนกัน ต้องมีหลายคนหลายภาค
แล้วทีนี้มันมีเจตนาพิเศษการที่ว่าไปให้พระท่านขับออกจากวัดหรือไม่ให้สังกัดวัดเนี่ยพออีกวันหนึ่งก็ตามหาตัวอย่างเงี้ยคุณมีเจตนาพิเศษไง
เออ
เนี่ยก็ต้องฟ้องเลยฟ้องเนี่ยปปชไอ้ฟ้อง ศาลทุจริตและประพฤติไม่ชอบอ่ะ
ฟ้องพระ
ก็ต้องฟ้องผู้ที่มีหน้าที่หรือที่ไปทำแบบเนี้ยคือคงไม่ฟ้องเจ้าวาดวัดหรอกผมตีว่าทำอันนี้ความคิดผมนะไม่ได้กล่าวหาใครนะผมคิดว่าท่านถูกกดดัน
เออ นึกว่าท่านเจ้าอาวาสเนี่ยถูกกดดันไม่ได้เต็มใจเขียนคำสั่งนั้นถูกไหมล่ะ
ใช่
เหมือนคำสั่งนั้นท่านไม่ร่างเองหรือว่ามีคนบังคับหรือว่ามีคนทำมาให้แล้วก็ทำเสร็จไป
เราไม่รู้ว่า อันนี้ไม่ได้
ทำไมไม่ไปถามท่านน่ะ
ก็เดี๋ยวยังไม่ถามหรอก
ทำไมไม่พากันไปถามเลยอ่ะ
คือมันก็ต้องเดี๋ยวก็ต้องไปคุยเดี๋ยวก็ต้อง ส่งทีมลงไปคุยเพราะเคสเนี่ยมันคือเราต้องมองในมุมกว้างนะว่าเดี๋ยวใครก็จะมาใช้วิธีการแบบนี้ในการ คือพระเนี่ยเราต้องมองว่ามีทั้งพระนวกะพระที่ท่านไม่ได้มีพวกพ้องพระที่ท่านไม่ได้มีทนายแล้วก็พระที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ก็จะถูก อันนี้ไม่ใช่รูปแรกที่โดนแบบนี้ไม่ใช่รูปแรกนะที่โดน
หรอ
แบบนี้โดนทำแบบนี้คือ พระที่อยู่เขตที่อยู่อุดรที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์เนี่ยอีกฝ่ายนึงก็ขนก็ไปเป็นรถตู้ไปรู้ว่าอยู่สังกัดไหนขนไปเป็นรถตู้เลยไปขู่เจ้าวาด
พระไหนที่อุดรเพิ่งออกข่าวดังๆไปเมื่อกี้นี้ไหม
ที่อุดร มีมันไม่มีข่าวหรอกแต่ว่าพระก็ถูกกลั่นแกล้งแบบนี้คือขนก็เป็นรถตู้ไปกดดันเจ้าวาดว่าให้เจ้าวาดเอาพระรูปนี้ออกจากสังกัด แล้วก็จะไปกล่าวหาแล้วก็ตามหาว่าเป็นพระเถื่อนผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยคุณอ่านมติเถรสมาคมดีหรือยัง การที่พระไม่มีสังกัดไม่ได้แปลว่าเป็นพระเถื่อน
เออ
ต้องอ่านให้ดีๆมติเถรสมาคม21
เออเออเออ
ปี 38
กดไลค์กดแชร์ชอบบางทีก็ต้องฟังนะมุมนี้
ทีนี้คนเข้าใจผิดเอ้ยไม่มีสังกัดเป็นพระเถื่อนแล้วพอเป็นพระเถื่อนเกิดอะไรขึ้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะห่มจีวรก็จะไปดำเนินคดีท่านข้อหาแต่งกายเลียนแบบสงฆ์ไง แล้วจะเอาตำรวจจับผิดผมก็เลยบอกว่าอันนั้นคือ
เออ
คุณจะไปอ้างว่าปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายไม่ได้นะเพราะคุณยังตีความเรื่องมติเถรสมาคม
คือที่จริงที่ผมเข้าใจเนี่ยก็คือว่าเอ้ยเขาขับไล่ออกจากวัดก็ต้องหาวัดอยู่ภายใน7 วันไหมอ่ะ